สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน ทางสวทสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันอังคาร กับส้มจี๊ดชนฐิตานฤชาติ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงเวลาของสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนกับส้มจี๊ดค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวของการเดินหน้าเก้าประเด็นเพื่อพาประเทศพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะท่านบอกว่าต้องใช้สาธารณสุขสร้างชาติช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยนะคะซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยทางท่านรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะนายสาธิตปิตุเตชะแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตเมื่อวานนี้เขามีการประชุมมอบนโยบายค่ะการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าประชุมเพื่อที่จะมอบนโยบายแก่ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะคะทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคเป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์ค่ะคุณผู้ฟังซึ่งทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินเนี่ยท่านก็พูดถึง เรื่องของการดำเนินงานนะคะโดยเฉพาะในปีงบประมาณนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอให้บุคลากรทุกคนยึดมั่นแนวนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ การสนองโครงการพระราชดำริทางด้านสาธารณสุขนะคะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เป็นภารกิจลำดับแรกนะคะส่วนเรื่องของการขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาระบบบริการสาธารณสุขให้เข้มแข็งเรื่องของการนำองค์ความรู้ด้านสาธารณสุขสร้างชาติฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศด้วยสาธารณสุขวิถีใหม่เนี่ยเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่บอกว่าประชาชนแข็งแรงเศรษฐกิจไทยแข็งแรงประเทศไทยแข็งแรงค่ะผ่านประเด็นสำคัญสำคัญทั้งเก้าประเด็นค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คือการใช้มาตรการสาธารณสุขขับเคลื่อนและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยในทุกมิตินะคะสองก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพสถานพยาบาลของรัฐให้รองรับสถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโรคอุบัติใหม่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆด้วยสามก็คือเรื่องของการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพการแพทย์ปฐมภูมิค่ะทั้งเขตชุมชนเขตเมืองมีการตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิแล้วก็เครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ สามพัน ทีมนะคะก็คือจังหวัดละหนึ่งอำเภอให้มีการสนับสนุนให้คนไทยทุกครอบครัวเนี่ยมีหมอประจำตัวครบสามคนสามสิบล้านคนค่ะคุณผู้ฟังเรื่องของหมอประจำตัวหมอประจำบ้านเนี่ยพูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาและเสริมศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้เป็นศูนย์การสาธารณสุขประจำตำบลแล้วก็ให้บริการส่งเสริมป้องกันรักษานะคะแล้วก็ฟื้นฟู รวมไปถึงคุ้มครองผู้บริโภคด้วยค่ะประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการบูรณาการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบองค์รวมครบด้านนะคะดูแลกันทั้งสมองจิตใจฟันตาหูแล้วก็หัวใจด้วยค่ะแล้วก็พัฒนาการเสริมสร้างศักยภาพงานบริการด้วยการต่อยอดสามสิบบาทรักษาทุกที่ค่ะเข้ารับบริการได้โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพการรักษามะเร็งทุกที่พัฒนาพืชสมุนไพรกัญชากัญชงกระท่อมแล้วก็ภูมิปัญญาไทยเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์และสร้างงานแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเรื่องของการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่า ไอ ซี ที นะคะให้เป็นศูนย์กลางข้อมูลสุขภาพของประชาชนเพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขส่วนบุคคลได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะเรียกว่าช่วยละค่ะนำเรื่องของสาธารณสุขสร้างชาติเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็จะพาประเทศของเราให้พ้นวิกฤตเพราะฉะนั้นทำงานหนักมากๆนั่นก็คือคุณหมอแพทย์พยาบาลนะคะบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขทุกๆคนแล้วก็เราเองค่ะก็ต้องส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วยอย่างที่เราเห็นกันมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์พยาบาลเขาทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดโรคระบาดเป็นโรคเกิดใหม่ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนนะคะพวกเขาเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ทำงานหนักมากๆที่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าอาชีพอื่นไม่หนักนะคะทุกคนเจอวิกฤตเหมือนกันหมดเลยทุกคนเจอผลกระทบเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่คุณหมอและพยาบาลคือหัวใจสำคัญในการที่จะดูแลรักษาสุขภาพของพวกเราทุกๆคนเมื่อเกิดภาวะวิกฤตนะคะแต่เบื้องต้นที่สุดเราเองจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดด้วยเพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระของตัวเองภาระของคนในครอบครัวภาระของคนรอบข้างนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นฝากไว้การดูแลสุขภาพของตัวเองแบบครอบจักรวาลจะช่วยให้เราห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ